สวัสดีชาว CabalMobile ทุกคนครับ วันนี้อยู่กับผมนะครับ ช่อง MR179 นะครับ โอเคครับณวันนี้เราอยู่กับ patch อัปเดตของวันที่ 2 นะ มิถุนายน 65 นะครับผม มีอะไรบ้างนะครับ เราไปดูกันNew Event ครับผมมันเป็น Daily Login อันใหม่นะครับ เดี๋ยววันนี้เนี่ยแอดจะสลับจอไปที่ในเกมนะครับ เราจะได้เห็นกันว่ามันมีอะไรบ้างเนาะDaily Login อันใหม่เนี่ย ซึ่งอันแรกนะครับมันจะแจก Space Suit ก็คือเนี่ยที่แอดใส่นะครับ มันจะเป็นชุดอวกาศแต่มันไม่มีหมวกมาให้นะ บอกก่อนว่ามันไม่มีหมวกมาให้นะครับ แล้วก็ที่น่าสนใจเนี่ย มันจะคล้ายๆเดิมครับผมก็จะเป็นมอเตอร์ไซค์ PW นะครับ ครับเจาะเกาะแล้วก็ออฟ rate 5ครับขี10นะครับผม7วันเหมือนเดิมนะสำหรับใครที่ยังไม่มีมอเตอร์ไซค์นะเหมือนว่าช่วงนี้เนี่ยจะดันผู้เล่นใหม่นะครับจะเป็นกิจกรรมดันผู้เล่นใหม่เยอะมากนะครับ ต่อไปครับผมขัดไฟนะบวก15นะครับผม ขัดไฟบวก15นะครับ ติ๊กต่างไว้นิดนึงของบวก15นะครับ ตีไม่แตกนะ ก็ถ้าใครมีงบหน่อยตอนได้ขัดไฟมาคุณอาจจะอัพไปเป็นบวก16นะครับอีกอย่างนึงมันติดไม่ยากด้วยนะครับ อัพไปเป็นบวก16ก็จะ ได้ stack เพิ่มขึ้นนะครับอันนี้เป็น trick นิดนึงนะครับ ต่อไปเนี่ยก็จะเป็น ขัด guardian ครับผมบวก15ของวันที่12เนาะ ขัด guardian บวก15นะอันนี้ก็บวกได้เหมือนกันนะครับอย่าลืม แล้วก็ขัดเสกครับผม บวก15นะของวันที่20นะครับ แล้วก็มอเตอร์ไซค์ครับผมเหมือนเดิมนะเหมือนกับของวันที่7นะครับแต่อันนี้จะมาวันที่27นะครับอยู่ได้7วัน ทุกอย่างอยู่ได้7วันหมดเลยนะครับประมาณนี้นะ แล้วก็พอ login ครบ7วันครับผมก็จะมี login box นะครับก็คือมาสุ่มของสุ่มอะไรกันเหมือนเดิมนะครับแต่ว่า login box รอบนี้นะครับผม มันมีเจาะแดงด้วยนะครับ slot Extender High นะครับเขาใส่มาเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวแอดจะ สลับไปให้ดูนะครับ นี่นะ login box นะครับมันบอกว่าสุ่ม slot Extender High ด้วยครับ ก็จะมีเจาะแดง ในกล่องสุ่มอันนี้ถือว่า ดีนะครับรอมานานแล้ว แน่นอนครับผมว่า ผูกมัด ID ต่อไปครับผม กิจกรรมต่อไปเนี่ยเป็นกิจกรรม Ticket Dungeon นะครับ มันบอกว่าเริ่มวันที่2ครับผมหมดวันที่15นะครับ ก็ประมาณ2อาทิตย์นะ ประมาณ2อาทิตย์เพราะว่าตอนนี้เนี่ยเหมือนที่แอดบอกเลยว่าเขาเลื่อน การปิดปรับปรุงเซิร์ฟเวอร์เนี่ยกลายเป็น2อาทิตย์ทีนะครับผม เขาจะบอกว่าเขาจะทำการส่ง Dungeon Ticket เนี่ย หรือคือไอใบเนี้ยใบเนี้ย มาตอนบ่าย3ครับผมของทุกวันนะแล้วก็เอา Dungeon Ticket เนี่ยไปแลกของได้นะครับผมมีอะไรบ้างนะครับถ้าเราดูจากตรงนี้นะมันจะตาลายไปหน่อย เดี๋ยวพาไปดูในเกมเหมือนเดิมนะครับออกมาที่ NPC ยุยนะฮะ เปิด Dungeon Ticket ขึ้นมา ปึ๊บนะครับ ใบดันก็จะเป็น พวกน้ำแข็งนะครับเป็นอันนี้เป็นน้ำแข็งธรรมดานะเนี่ย เป็นใบดันธาตุธรรมดาครับผมมีดันงูด้วยนะครับมีแจแดงครับผม มีบอลส้มนะบอลเขียวครับผมแล้วก็ ไอ้ดันแมลง125นะครับ งูอเวกนะครับน้ำแข็งอเวก ลาวาเวกดินอเวกแล้วรถไฟอเวกไปไหนวะ เอ้า ดันรถไฟลูกมีน้อย ดันรถไฟหายทุกคน ดันรถไฟไม่มี เอ้าไม่รู้ลืมใส่หรือว่าบั๊กหรือว่ายังไงนะ แล้วก็มี Fury Potion ด้วย นะครับ20ขวดเนาะ เหลือไป3นะ เดี๋ยวแอดเช็คให้ว่า Fury Potion เนี่ยมันยังไง ไอเทม Fury Potion นะครับไอเทม Potion ทั้งหมดนะครับอยู่ได้5ชั่วโมง หลังจากที่เราแลกมาแล้วนะ อันนี้ระวังด้วยนะครับ ระวังด้วยนะครับอันนี้นะ เพราะว่าเราแลกมาแล้วเนี่ยอยู่ได้5ชั่วโมงเท่ากับว่า แอดว่าใช้ไม่หมดนะ20ขวดหรือบางทีคุณอาจจะลงแจ15 wave อันนี้อาจจะใช้หมดก็ได้นะครับแต่ถ้าว่าเราเอาไปใช้ปกตินี่คือไม่หมดหรอกนะครับพวกเวโรดิกอะไรอย่างนี้ก็ไม่หมดนะครับยากันล้มนะครับ Critical Strike นะครับ15นาทีนะ ยา GM เวล1ครับผมประมาณนี้นะสำหรับ Dungeon Ticket นะครับกิจกรรมต่อไปเนี่ยจะเป็น กิจกรรม Candy นะครับแต่ว่ารอบนี้เนี่ย เป็นเซตอาชิเดียมนะครับผมน่าจะต้อนรับ Dark Mage เข้ามาเพราะว่า Dark Mage เนี่ยมันต้องเล่นใหม่ถูกไหมแล้วทีนี้ก็ยังไม่ค่อยมีของอะไรมากนะในเซิร์ฟก็ยังหมุนเวียนกันไม่ค่อยได้นะครับ วัดจากเซิร์ฟทีเลยนะฮะ เริ่มวันที่2ครับผม หมดวันที่15เหมือนเดิม นะครับตอนเที่ยงคืนนะระวังกันด้วยนะครับวันพุธที่15ตอนเที่ยงคืนนะครับ มันบอกว่า มันจะแจก ลูกอมเนี่ย เอ้ยมันแจกเยอะนะรอบนี้มันบอกว่าวันจันทร์เนี่ย6หรือ8 6หรือ8วะ เดี๋ยวแอดดูในเกมให้ดีกว่านะครับ แจกมา6เม็ดนะครับผม ทุกวันเนี่ยมันจะแจกมา6เม็ดเลยนะครับแจกมา6เม็ดแจกมา6เม็ดทุกวันเลยนะครับแล้วก็ จะส่งมาตอนบ่าย 3นะครับผม แล้วก็จดหมายเนี่ยถ้าคุณไม่รับก่อนเที่ยงคืนนะครับหายนะ ระวังไว้ด้วยนะครับ Dungeon Ticket ก็เหมือนกันนะครับถ้าไม่รับก่อนเที่ยงคืนหายนะครับแล้วก็ทีนี้เนี่ยเราสามารถเอา candy ครับผมไปแลกอาชิเดียมบวก15ได้นะครับอยู่ได้10ชั่วโมง นะคุณฟาร์มให้เต็มที่เลยครับอยู่ได้10ชั่วโมงเดี๋ยวเราไปดู status กันเล็กน้อยนะครับขอแวะเข้าไปในเกมนะฮะ ทีนี้ ยังไงดี แอดรับมาเลยดีกว่านะจะได้เห็นแบบเป็นสีเป็นอะไรเนาะ รับมาเลยนะครับ โอเคนะ ยุยเหมือนเดิมนะครับผมเลื่อนมาที่ข้างล่างเนี่ยไหมเราเลือกตามอาชีพเลยนะเนี่ยเลือกตามอาชีพได้เลยนะถ้าเราจะดู Dark Mage นะครับเนี่ยอยู่อันสุดท้ายนะครับเดี๋ยวเราไปดูกันว่า ของเนี่ยมันใช้ได้หรือเปล่า นะครับDark Mage ครับหัวนี่เป็น cri 20ครับผมแล้วก็ครับเป็น cri 16ครับเท่ากับว่า เป็น cri 36นะ Extreme 3อึดมากนะครับผม DY 10นะครับอันนี้ยังไม่มี rate มาให้นะ rate จะไปอยู่ที่อาวุธครับผมนะอาวุธเนี่ยจะมี rate 5ครับแล้วถ้าเราใส่สองข้างก็จะเป็น rate 10นะครับประมาณนั้นซึ่งลองอย่าลืมว่าคำนวณ rate ด้วยนะ คำนวณ rate ด้วยก่อนใส่นะครับผมบางที rate ไม่พออาจจะทำให้เราเนี่ย จากที่ว่าเก็บมอนไวกว่าเดิมกลายเป็นว่าเก็บช้ากว่าเดิม นะครับX3 DY 10เหมือนกัน เสื้อเหมือนกันครับผมแต่ว่าอันนี้เป็นเลือด2ครับเป็นเลือด200 M7 นะครับ DY 3 DY 10แล้วก็ X Team 3นะครับ มือครับผมเรามาดูมือโอ้โหมือออฟป้องกันว่ะ มือออฟป้องกัน70ว่ะ แล้วก็ M7 นะครับ X Team 3 DY 10แต่ว่าดูจาก All Attack 40 ตรงนี้แล้วก็ M3 ถ้าเป็นมือขั้น High 1ใช่ไหมเป็นมือขั้น High 1เนี่ยน่าจะได้ Magic Attack อยู่ที่ประมาณสัก 90 หรือเปล่า หรือว่าไม่ถึง หรือว่า 70ไอ้จำไม่ค่อยได้ฮะแต่อยู่ประมาณนั้นนะฮะ ไม่รู้ว่า 70 มันของซิก หรือเปล่านะแต่ว่าตีว่า 90 แล้วกันนะตีสูงๆไว้ก่อนแล้วกันนะครับ ถ้า 90 เนี่ย M3 กับ Attack 40 ก็โอเคนะ ก็โอเคก็เทรดกันได้อยู่ไม่แย่เท่าไหร่นะครับ โอเคอยู่นะ แล้วก็ รองเท้าครับผมรองเท้าเป็นเลือดนะครับเป็นเลือด M7 แล้วก็ Extreme 3 DY 10 เหมือนเดิม นะครับ ทีนี้เนี่ยของ damage จะพิเศษนิดนึงตรงที่มีซิกมาให้ด้วยนะครับเนี่ยชุดซิกนะครับเหมือนเดิมนะครับ X3 DY 10ชัวร์นะครับ X3 DY 10 อาวุธอะไรก็ off เหมือนเดิมนะครับส่วนใครเล่นอาชีพอื่นน้องไม่เล่น Dark Mage ก็ มาดูตรงนี้ได้เลยครับเนี่ยตรงนี้ได้เลยของ Force Shield ก็ จะเป็นอย่างนี้ นะของ Force Shield จะเป็นอย่างนี้ เหมือนกันนะ off อะไรนี่เหมือนกันหมดเลยนะครับเช็คมาเรียบร้อยแล้วเหมือนกันหมดเลย อาวุธของ Force Shield ก็เอา rate มาด้วยนะ ให้ rate มาด้วยบางที ไม่รู้ดิแอดว่าแอดไม่ใช้ ไม่รู้เหมือนกันนะเดี๋ยวลองดูก่อนเผื่อว่าแบบแลกเล่นๆมาดูนะครับ โอเค ประมาณนี้นะครับ เรากลับไปที่กิจกรรมกันต่อ กิจกรรมต่อไปเนี่ย เป็น Cash Shop Update ครับผม ก็จะเป็น Effector ครับของ Dark Mage ครับผม Arc of Blood Trust นะ Effector แล้วก็ Bone Shield นะครับ แล้วก็ Calamity Soul นะครับ แล้วก็ Body Blade Body Blaze นะครับ ก็เป็น Effector 4 อันเลยนะครับ แต่ว่าของอาชีพอื่นเนี่ยไอ Effector ขาวกับเขียวยังไม่เข้านะ ขาวกับเขียวยังไม่เข้านะ อันนี้เข้าแค่ของ DM นะครับ ของตัวอื่นยังไม่เข้านะครับ แล้วก็มีฟาทันนะครับ2แล้วก็ฟาทัน3ของ DM มาด้วยนะครับ ประมาณนี้ แล้วก็ใน spoil patch ของเรียกว่าเมื่อตอนเที่ยงได้ไหมเมื่อตอนเที่ยงเนี่ยจริงๆมันจะมีการคูณเขาเรียกว่าอะไรล่ะมันจะเป็นการคูณอันนั้นอ่ะคูณ drop rate นะครับ คูณ drop rate ที่เขา spoil มาเนาะแต่ว่าตอนนี้เนี่ยยังไม่เห็นเข้าแต่ว่าได้ข่าวว่าจะเข้าพรุ่งนี้นะครับ แล้วก็เหมือนว่าจะมีชุด costume นะครับ เหมือนว่าจะมีชุด costume ของ Demon Knight นะ ชุด costume Demon Knight ของ Dark Mage นะครับผมมาด้วยนะฮะเดี๋ยวแอดจะพาไปให้ดูนะว่า costume เนี่ยเวลาใส่แล้วมันจะเป็นยังไง แต่จริงๆอ่ะคุณสามารถดูได้จากตัวละครได้เลยนะครับ ดูได้จากตัวละคร Dark Mage ได้เลยถ้าใครถือ Demon Knight อยู่นะครับ แต่ถ้าใครไม่ได้ถือ Demon Knight ก็มาฮะ เดี๋ยวแอดพาไปดู อันนี้นะครับ อันนี้จะเป็น costume Demon Knight ของฝั่งผู้ชายนะ แต่อันนี้จะเป็น costume นะครับ ที่เขาจะเอาเข้ามาคือเป็น costume นะแล้วซึ่งอาชีพไหนก็ใส่ได้นะ เพราะว่ามันเอาแค่รูปลักษณ์มาเฉยๆนะครับ ประมาณนี้นะ เป็น costume Demon Knight ฝั่งผู้หญิงนะครับ เป็นอย่างนี้คุณสามารถเข้ามาดูหน้าเลือกตัวละครได้เลยนะ ถ้าอยากดู costume Demon Knight นะครับส่วนเรื่อง bug นะครับ ส่วนเรื่อง bug เนี่ย ตีบวกไอ้ไปลองมันนิดหน่อยแล้วนะครับ เหมือนยังเหมือนเดิมนะ ยังรู้สึกว่ายังเห็นยับยับอยู่เหมือนเดิมนะครับ ก็นะ เดี๋ยวเราดูกันไปก่อนนะครับว่ายังไงเนาะส่วน patch อัปเดตของวันนี้ครับผมก็มีเท่านี้เลยนะครับ ก็ใครคิดเห็นยังไงก็คอมเมนต์ลงมาแล้วกันนะฮะ วันนี้แอดขอตัวไปก่อนนะครับ บ๊ายบายครับผม